สบายดีพ่อแม่พี่น้องไม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนี่ย <laughs> คลิปนี้เราจะมาพูดบทสรุปนะพี่น้อง ของการใน ผลของการตัดใบข้าวช่วง วันที่ 10 กันยายน แต่ก็ยังไม่สรุปหรอกเพราะว่ายังไม่ได้เกี่ยวเนาะ เดี๋ยวถ้าเกี่ยวได้ผลผลิตยังไงเดี๋ยวผมจะ สรุปให้ฟังอีกทีนึงอันนี้เรามาสรุปเรื่องไอ้อันนี้ก่อนพี่น้อง เรื่องตัดใบข้าวช่วงเดือนกันยา อันนี้ คือที่ใครที่ได้ดูคลิปผมไอ้ก่อนหน้านี้ก็คงจะรู้อยู่แล้วเนาะ ว่าไอ้นานี่นะคือที่หญ้ามันรกๆอะไรพี่น้องที่ผมถ่ายให้ดูว่าไอ้ ป่าข้าวในป่าหญ้าหรือป่าหญ้าในป่าข้าวแหละ <laughs> วันนี้ก็วันที่ไอ้10เท่าไหร่วะ เลขออกพอดีพี่น้อง วันที่16พฤศจิกา <laughs> มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บทสรุปก็คือพี่น้องนี่ ที่ว่าตัดใบข้าวช่วงเดือนกันยานะพี่น้องนี่ รวงมันก็ ไม่ถือว่าเล็กนะพี่น้องก็โอเคอยู่นะผมว่านะ ไม่ถือว่าเล็กนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวแหละ โดยรวมๆก็นี่พี่น้อง ก็มี อันนั้นบ้างล้มนิดหน่อย แต่ก็ อย่างว่าเนาะมันอันนั้นแล้วน่ะ มันเริ่มสุกแล้วน่ะ ผมว่าอีกสัก 4-5 วันก็น่าจะได้เกี่ยวแล้ววะนี่ ถ้ารถเกี่ยวมานะ ก็ สรุปนะพี่น้องตัดได้ ผมว่าน่าจะตัดได้ถึงวันที่ 10วันที่20กันยาซะด้วยซ้ำมะ ผมคิดว่านะ แต่ก็ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปตัดมันพี่น้อง <laughs> วันที่20กันยาเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะตัดได้นะ เพราะว่าอันนี้ผมตัดวันที่10หรือเปล่าวันที่10วันที่9หรือวันที่10กันยานี่แหละ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ที่ผมบอกว่าไอ้ วัดดวงไปนะพี่น้อง ผมก็ไม่เคยทำเนาะมาทำปีนี้ปีแรกโอ้โห สุดยอดพี่น้องผลผลิตนี่ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากเลยนะ ตัดใบข้าวเดือนกันยานะพี่น้องตัดได้นะ ผม confirm เลย แต่ว่าพี่น้องต้องดูไอ้นั่นพี่น้องต้องดูน้ำอ่ะพี่น้องว่า นาของพี่น้องน่ะจะไอ้น้ำมันมาช้าไหม น้ำมันมาช้าแล้วมัน เผื่อบางทีนาบางคนก็ มาช้าแล้วก็แห้งเร็วเนาะ แต่ก็ต้องประเมินดูนะพี่น้องประเมินดูนาของเรานะว่ามันน้ำมันเป็นยังไงน้ำมันแห้งช้าหรือแห้งเร็วแต่นาของผมนี่คือน้ำมันแห้งช้านะพี่น้อง แต่มันก็มีแห้งบ้างแล้วแหละ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องมาถ่ายให้ดู ว่าตัดใบข้าวเดือนกันยา ตัดได้พี่น้อง อันนี้ตัดวันที่10กันยา ที่มันแล้งๆอะไรที่มันมีแต่หญ้าแหละไอ้คลิปนั้นแหละที่ผมถ่ายให้ดูเนาะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องดู ว่า สุดยอดพี่น้อง ถ้านาใครแบบ มันแล้งอ่ะเนาะถ้านาใครที่มันแล้ง แล้วแบบจนถึงเดือนกันยาจนถึงวันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่10ถึง15กันยาอย่างเงี้ยยังไม่มีน้ำอยู่นะเนาะหรืออาจจะมีน้ำช้านะมีน้ำประมาณวันที่10ถึง20ประมาณนี้น่ะ20กันยาเนาะ ก็ตัดได้พี่น้อง แต่ว่า ต้องหว่านอันนั้นด้วยนะพี่น้อง อันนี้ที่ผมทำคือมันผมหว่านช้าด้วยเนาะผมหว่านวันที่เท่าไหร่วะ20มิถุนายนนะพี่น้อง เพราะว่ามันแล้งอ่ะแหละ เพราะว่าถ้าหว่านพฤษภานี่ จะหนักกว่านี้อีกนะพี่น้อง มันหว่านเร็วแล้วหญ้ามันก็ขึ้นเยอะเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง อัปเดตให้ดู สรุปให้ดู ว่า ตัดใบข้าวเดือนกันยาสุดยอด รวงข้าวก็โอเคอ่ะ ผมว่าโอ้ ได้ 100% นั่นแหละ ไม่มีเสียหายอ่ะ ผมว่านะ แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะยังไง แต่ก็สุดยอดอ่ะ สมกับที่เหนื่อยนะพี่น้อง ตอนแรกผมก็คิดว่าโอ้วัดดวงไปเนี่ยมันจะได้ไหมเนาะหรืออะไรยังไงไหมเนาะผมก็ เป็นหวั่นๆใจเหมือนกันแหละ แต่พอผลออกมาแบบนี้ก็ โอเคอะ ใจชื้นขึ้นมาหน่อย อันนี้นา3 ไร่กว่าพี่น้องเกือบ4 ไร่อะไร3 ไร่ 3 งาน อันนี้ผมใส่ปุ๋ยไป2 กระสอบพี่น้อง2 กระสอบ เพราะว่า ดินมันเป็นดินทรายนะพี่น้อง ก็เลยใส่เยอะหน่อยนึง อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาถ่ายให้ดูอัปเดตให้ดูพี่น้อง ส่วนคลิปหน้าก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายไอ้ นานี้แหละให้ดูว่าไอ้ ผลผลิตมันจะเป็นยังไง อ่ะโอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำบายดี